สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ตื่นเช้ามาหยิบมือถือเป็นอย่างแรก ไถฟีด Facebook หรือ Instagram เห็นเพื่อนสมัยเรียนโพสต์รูปไปเที่ยวยุโรป เห็นรุ่นน้องโพสต์รูปได้เลื่อนตำแหน่ง เห็นดาราโพสต์รูปหุ่นเป๊ก หน้าท้องแบนราบ แล้วจู่ๆความรู้สึกดิ่งๆ ก็เกิดขึ้นในใจ เราหันกลับมามองตัวเองที่กำลังนอนหัวยุ่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ งานการก็เครียด เงินเก็บก็ไม่มี หุ่นก็พัง คำถามที่เจ็บปวดที่สุดก็ผุดขึ้นมาว่า ทำไมชีวิตคนอื่นเขาดีจัง แล้วทำไมชีวิตฉันถึงห่วยแตกแบบนี้ ทั้งที่ก่อนหยิบมือถือ เราก็มีความสุขดีอยู่แท้ๆ แต่พอเห็นชีวิตคนอื่นปุ๊บ ความสุขเราหายวับไปปั๊บ นี่แหละค่ะ คือนรกที่เราสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว นรกที่ชื่อว่าการเปรียบเทียบ วันนี้เจนจะพาคุณออกจากนรกขุมนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันว่าทำไมสมองเราถึงชอบหาเรื่องใส่ตัว ก่อนอื่นอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะว่าเป็นคนขี้อิจฉานะคะ การเปรียบเทียบจริงๆ แล้วมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เรามาตั้งแต่ยุคหินแล้วค่ะ ในทฤษฎี Social Comparison Theory บอกว่า มนุษย์เราประเมินคุณค่าของตัวเองผ่านการเทียบกับคนอื่นค่ะ ในสมัยก่อนเราเทียบกันเพื่อความอยู่รอดค่ะ ใครวิ่งเร็วกว่า ใครล่าสัตว์เก่งกว่า เพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้ทันเพื่อน ในยุคนั้นเราเทียบกับคนแค่ในเผ่า แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ คน แต่ในยุคนี้เรากำลังเอาตัวรอดในสนามประลองที่มีคู่แข่งเป็นล้านคนทั่วโลก เราเห็นคนที่เก่งที่สุด รวยที่สุด สวยที่สุด มารวมกันอยู่ในหน้าจอมือถือเล็กๆ สมองเรามันแยกไม่ออกแล้วค่ะ มันคิดว่าคนพวกนั้นคือมาตรฐานปกติ พอเราทำไม่ได้แบบเขา สมองเลยส่งสัญญาณเตือนว่า เธอแย่นะ เธอตามหลังอยู่นะ ความทุกข์จึงไม่ได้เกิดจากการที่เราขาดแคลนค่ะ แต่เกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นต่างหากค่ะ สิ่งสำคัญที่เจนอยากให้คุณตระหนักไว้เสมอคือ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดค่ะ ในโซเชียลมีเดียไม่มีใครโพสต์รูปตอนตัวเองกำลังร้องไห้ขี้มูกโป่ง หรือตอนนั่งเครียดเรื่องหนี้สินแล้วค่ะ ทุกคนโพสต์แต่ฉากที่ดีที่สุดในชีวิตตัวเองทั้งนั้น คุณกำลังทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับตัวเองที่สุด นั่นคือการเอาเบื้องหลังอันยุ่งเหยิงของคุณ ไปเทียบกับตัวอย่างหนังอันตัดต่อมาอย่างดีของคนอื่น คุณเห็นเพื่อนโพสต์รูปดินเนอร์หรู แต่คุณไม่เห็นบิลบัตรเครดิตที่เขาต้องผ่อน คุณเห็นคนประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่เห็นวันที่เขาล้มลุกคลุกคลาน จำไว้นะคะ ความอิจฉาเกิดจากการมองเห็นไม่ครบด้านค่ะ ถ้าคุณรู้ความจริงทั้งหมดของชีวิตเขา คุณอาจจะไม่ยอมแลกชีวิตของคุณกับเขาก็ได้ค่ะ มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่เจนชอบมากคือ ภาวะเป็ดน้ำค่ะ เวลาเรามองไปที่แม่น้ำ เราเห็นเป็ดลอยตัวนิ่ง สง่างาม ดูสบายใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองลงไปใต้น้ำ ขาของเป็ดมันกำลังตีน้ำยิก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 อย่างหนักหน่วง เพื่อพยุงตัวไม่ให้จม คนในโซเชียลที่เราอิจฉาก็เหมือนกันค่ะ ภายนอกเขาดูดีแบบไม่ต้องพยายาม แต่ข้างในเขาอาจจะกำลังต่อสู้กับความคาดหวัง ความกลัว หรือความโดดเดี่ยวที่เรามองไม่เห็น ดังนั้น เวลาเห็นใครได้ดี แทนที่จะอิจฉาให้คิดซะว่าเขาก็คงตีขามาหนักเหมือนกันเนอะ ความรู้สึกเราจะเปลี่ยนจากริษยาไปเป็นชื่นชมหรือเห็นใจแทน ซึ่งดีต่อใจเรามากกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วเราจะหยุดความทุกข์นี้ยังไง อย่างแรกคือ จัดระเบียบฟีดตัวเองค่ะ ใครที่ดูแล้วทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ unfollow หรือ mute ไปเถอะค่ะ มันคือการปกป้องใจตัวเองค่ะ ติดตามคนที่ดูแล้วได้แรงบันดาลใจ หรือคนที่ดูเรียวๆ จริงใจดีกว่าค่ะ อย่างที่สองคือ บันทึกความขอบคุณ ยาแก้แพ้ของการเปรียบเทียบคือความซาบซึ้งใจค่ะ ก่อนนอนลองเขียน สาม สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ กาแฟอร่อย ได้กลับบ้านเร็ว แมวมานอนตัก ฝึกให้สมองมองเห็นสิ่งที่มี แทนที่จะมองหาแต่สิ่งที่ขาดค่ะ อย่างที่ สาม คือ แข่งกับตัวเองในเมื่อวานค่ะ เป้าหมายของคุณไม่ใช่การวิ่งให้เร็วกว่าเพื่อน แต่คือการวิ่งให้ไกลกว่าจุดที่คุณยืนเมื่อวาน แค่คุณดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากเมื่อวาน นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ สุดท้ายนี้เจนมีคำคมหนึ่งที่อยากฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าเปรียบเทียบดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ เพราะมันส่องสว่างในเวลาของมันเอง ชีวิตคนเรามี time zone ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนประสบความสำเร็จตอนอายุ ยี่สิบห้า บางคนตอน สี่สิบ การที่คุณยังไม่ถึงเส้นชัย ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่แปลว่าคุณกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทาง ดอกไม้แต่ละชนิดก็บานในฤดูที่ต่างกัน ถ้าคุณเป็นดอกเบญจมาศ คุณจะไปน้อยใจที่ไม่ได้บานในฤดูร้อนเหมือนดอกทานตะวันไม่ได้ อดทนรอนะคะ บำรุงต้นไม้ของคุณให้ดี เมื่อถึงฤดูของคุณ คุณจะบานสะพรั่งอย่างงดงามในแบบที่ดอกไม้อื่นก็เลียนแบบไม่ได้ เลิกมองสวนของคนอื่น แล้วกลับมารดน้ำพรวนดินในสวนของตัวเองกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ